สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวไปเก็บผักกันค่ะไป ค่ะก็ไปกับหมวงกับน้องนีจ้า นี่ค่ะ อันนี้ผักกุ่มค่ะ หรือดอก Maple เรานี่แหละจ้ะ นี่ก็จะไป สวยๆค่ะดอก Maple อันนี้ผักเสียนค่ะ เดี๋ยวเก็บมักขันสมกันจ้า ส้มผักเสี้ยน สุดๆ สุดยอดมากหมวง
มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เนี่ยดู
มันเยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ถ่ายรูปยังไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ถ่าย
ถ่ายรูปกันนะ
นี่ไงที่เราเห็นบอก
เขียวเขียวสว่างมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แหลมคล้ายๆปลายสาบเสือ คือเพื่อนที่ชอบ เรามา มันได้เยอะยัง
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เราพังกลิ้งออกมานะขวัญ
อืมบื้อ
สายตาหากิน
อืม
มันเยอะมากๆเลยขวัญ
อืม อายไหมเนี่ยฝรั่งมากับพวกนี้เนี่ย
เราว่าฝรั่งของเราชินแล้วแหละ เขาชินแล้ว พาไปขโมยดินในป่าก็ไปมาแล้วนี่เหรอจิ๊บจิ๊บไง
พาไปขโมยดินเลยเหรอ
ใช่ขโมยดินขโมยทรายไปมาหมด
สงสารดีไหมเนี่ย
ตอนที่ เพิ่งซื้อบ้านใหม่ๆอ่ะพาพากันไปขโมยทรายในป่า
เนาะทั้งทรายทั้งหินทั้งอะไรใช่ไหม
ถูกต้อง เนี่ยเหรอจิ๊บจิ๊บไง
กลางเมือง มันก็นั่งเก็บกันอยู่ก้อมแง้มง้อมแง้มอยู่
เนาะ แดดมาแดดมา คุ้มจริงๆขวัญทริปนี้ได้ทุกผัก
อืม ใช่ ทุกคนบอกมึงเก็บอะไรกันวะ
เนาะ เยอะมากค่ะ ที่เห็นเนี่ยใช่หมดเลยค่ะผักเสี้ยนทั้งนั้น
อืม
เอ้ยเดี๋ยวโอเค
มาเก็บผัก
ปลูกได้ไหม
โอ้โห
จะ น่าจะได้อยู่นะ
ได้ได้ค่ะ แถวแถวบ้านเราก็มีค่ะ แต่ถอนไปก็ได้ค่ะ อืม วันนี้มีตากล้องพิเศษ <laughs> สุดยอดมากอะ คุ้มมาก คุ้มมาก โอ้ ทักทัก
กล้องขวัญนิ่งมากดีมากเลย
ไอ้นี่บอกเยอะๆ ไม่มาเก็บตรงนี้ ขุดเงียบๆ
ของแรกเลย กองไอ้นี่กำลังปลูกอีกทำไม่นี่ ครั้งแรกที่ต้นนะ ว้าวงามจังเลย ว้าว ดง ป้าด ไอพี่หมวง นี่จะไปเก็บผักจุ่มหนูแล้ว ผักจุ่มอยู่ไหน
เออ
ผักจุ่มอยู่ฝั่งนู้น ทำยังไงว่าไงนี่พี่ขวัญ
แช่น้ำเกลือ
ไม่ต้องบีบอ่ะ
ไม่ต้องบีบไม่ต้องคั้น
แช่น้ำเกลือไอเกลือเยอะไหม
ใช่ เอ่อ ไปดูคลิปพี่นะนี่ พี่ลืม
เอาเท่าเท่าผักใช่ไหม
<laughs> เออ พอประมาณนึงอ่ะ
เดี๋ยวจะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องล้างออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
แช่น้ำเกลือไว้ ประมาณนึงแล้วเราก็ค่อย
ค่อยล้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
น้ำเดียวพอแล้ว
เอาเหรอ
เออ แช่สักกี่วันวะ
สองสามวัน
เออ หรือพี่ลืม พี่ลืมสูตรนี่
ต้องไปดู
ต้องไปดูต้องไปดูในวิดีโอพี่นะ
ไม่เคย ดูโดนสารแหน่ ป๊าดเยอะแยะมากมาย เก็บไม่ไหว มันไม่เหนียวใช่ไหมนี่
ไม่เหนียวยอดที่มันหักได้นะมันจะไม่เหนียว เอาไปทำแล้วเราไม่คั้นน้ำมันออกมันก็จะกรอบไง มันก็จะไม่เหนียว
ไม่เหม็นเขียวไม่อะไร
ไม่ไม่เพราะเราแช่แล้วมันก็ทั้งกลิ่นทั้งอะไรออกหมดเลย
เหมือนเหมือนผักกุมว่างั้น
ใช่ใช่ ทำเหมือนกันเลยนี่ทำเหมือนกันเลย แล้วนี่ก็จะติดใจค่ะบอก
เอาไว้นานได้
เก็บไว้ได้ปกติ ได้นานก็เก็บใส่ตู้เย็นไง อืม
ลองดู เยอะมาก โอ๊ย ไม่ไหว พูดไม่ไหว เก็บขึ้นก่อน โอ้แสบ อือ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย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  เก็บไม่ไหวไม่ไหว
โอ้
อืม ถ้าเราดูแต่เช้าสงสัยยังไม่ถึงกระเทียมป่า
ถูก
เก็บได้เก็บไปแบ่งพี่นกเนาะ
ลงมาเก็บจากตรงนี้ขึ้นไป เก็บมาลงมาข้างล่างเดี๋ยวหัวทิ่ม
เอา
เออ หนูหนูลงมานั่งตรงนี้เก็บ
เออ มันชันอืม
เต็มถุงแล้วเหรอคะเนี่ย
ยังไม่เต็มดีกำลังคิดอยู่ว่าจะเดินไปดูตรงนู้นหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่อยู่ตรงนี้ต่อ
เฮ้ย เฉพาะผักเสี้ยนเหรอนั่นน่ะ
ผักกาดสนิมที่ก้นถุง รวมกันทั้งสองอย่างจะเต็มถุง
<laughs> หักเอาแต่ยอดที่มันหักได้จ้ะ
เดี๋ยวจะไปดูผักกุ่มด้วยไหมล่ะ
ไม่เอามันเต็มถุงจะเลย
เออ ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะเห็น
ระวังปลิ้งเด้อ
เออ
เอาเอา
เดี๋ยวพี่เก็บให้
เอ้ยพี่ควรเก็บผักอะไรนะ ผักเสี้ยนผักเสี้ยนสวีเดนค่ะ
ผักเสี้ยนค่ะผักเสี้ยนฝรั่ง
โอ้ยเป็นฝูงเลยค่ะ
เป็นฝูง <laughs> ดีมากค่ะเป็นฝูงถูกต้อง
<laughs> เป็นสวนหย่อมเป็นสวนผักเลย
เออ เนี่ยเป็นฝูงเลยค่ะ
ดูดูคนเก็บรืดงามแท้นี่
สุดยอดแล้วคนเก็บนี่แหละ
นี่ งามงามทั้งนั้นยอดอ่อนๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เห็นหน้าเห็นแต่มือคน
อืมจ้ะ โอ้ย
นี่ งามงามทั้งนั้นเลย
ให้ยอดไหมสังหลางอยู่ ไม่ออกมากแต่ก็โอเคอยู่
เดี๋ยวเสร็จมุมนี้ไปมุมผักกุ่มไหม
อ่ะมันหนึ่งนาทีแล้วพี่
เออดี จ้ะ โอ้
โอ้ยงามมากนี่
งามมากโอเคอันนี้
โอ้
ทางมาทางถุงทางถุง
โอ้โอ้ทาง พืด
<laughs>
เอาไป โอ้ย
ก็มีเลยนะ
เดี๋ยวฮะ
มองมาทางนี้เด้อ
โอ้โห
หืม
สวยนะคะ
จ้า เออ
โอ้โห อ่ะเห็นไหมคะกำลังเก็บอยู่ค่ะ
จัง
กำลังเก็บอยู่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เยอะเกินนี่ขี้เกียจ เยอะเกินขี้เกียจแล้ว
ชักจะเมื่อยแล้วใช่ไหม
เมื่อยแล้ว
ค่ะ ดอกเริ่มบานไหม ดอกเป็นจุ่มเป็นจุ่มมาก ดอกเขาก็จะนี่ค่ะ ใบก็จะแหลมขึ้นแล้วก็ดอกก็จะขาวๆอย่างนี้นะจ๊ะ ใช่ใบคล้ายๆใบสาบเสือบ้านเราเลยจ้ะ แห้งผักกุ่ม แห้งผักกุ่มอ่ะ
เก็บเลยผักกุ่มที่ไม่เอาแล้ว
มันคืนมากใช่ไหม ใส่ไปด้วยกันนั่นละ
โอ้โห สวยมากดอกช่วงนี้บาน
สวยเนี่ยดอกกำลังสวยอ่ะกำลังงามๆเลยค่ะเนี่ย
บอกว่าดอกสวยมากแต่มันบาน ค่อนข้างจะเรียกว่าบานเกินไปเนาะ
มากเกินไปอ่ะ
ใช่บานมากไปนิด
ติดหนึ่งติดหนึ่ง แต่ว่าก็โอเคอะ
บานบานไปนิดหน่อย
ถ้าสุกกว่านี้อีกหน่อยก็ดี
ได้อะ
อร่อย
อืม แต่สวยอะสวยสวยอะ
อร่อย
ดอกมันงามเนาะ
หักแม่งเลย เดี๋ยวเขาจะว่าพวกนี้มาทำอะไรวะ
อืม อันนี้เคยดองผักกุ่มมาดองเหมือนกัน
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยสิบวินาที
โอ้โห นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย
ห้า
อ่ะ อันไหนของนี่ใช่ไหม
อืม
ด้วยกันนี่แหละ ชึบ เต็มถุงเลย ผักนี้เลย นะบล็อกบล็อก ไปลวกเอาที่บ้าน ได้หลายชนิดเลยวันนี้ สี่ห้าผัก <laughs>
แค่สี่ห้าผักแล้วนี่ <laughs> พี่ว่ามันจะได้เยอะกว่านั้น
จริงหนูว่าสี่ห้าผักจริงผักเสี้ยนผักไอ้นี่
นี่ขวาน
ฮะ
ดอกฝั่งนี้สวยกว่า
ผัก ผักเมื่อเช้าแล้วผัก
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้อ่อนกว่ามาฝั่งนี้
นู่น
เออ
เอาทั้งหมดแหละเอาได้
โอ้โห เอาทุกทาง เอาทุกอย่าง
ที่เอาได้ มันเป็นดอกมันอร่อยไปหมดแหละ อันนี้ดอง
มาฝั่งนี้ด่วน
อันนี้ดอง
ไปนู่น
ดอกยังไม่เหี่ยว
ไปดองไว้กินนานๆ ไม่มีเวลาไปเก็บบ่อย อันนี้
อื้อหือ
และนี่ก็คือดอกผักกุ่มนะคะ
สุดยอด
ฝั่งเนี้ยกำลังดีนะขวัญฝั่งเนี้ย
โอ้ยเก็บไปเก็บมาเยอะแยะ
ไอ้นี่ไปเก็บดอกเหี่ยวทำไมให้มาเก็บดอกดีๆฝั่งนี้
อืมหวาน
ไอ้เก็บเลย พูดงามแท้ ทำไมมันงามอย่าง
เอ้ยงามแท้แล้วก็ไปเก็บดอกเหี่ยวอยู่นั่นแหละมานี้
ทำไมมันงามอย่างนี้ นี่หักเอาหักเอาไม่เห็นหมดหัว
อืม
ฝั่งนี้ดอกมันสดกว่านี้ ความหวานมันออกมาเนาะขวัญเนาะ
อืมน่าจะ
กินเลยอันนี้เก็บกินเลยไม่เอากลับบ้าน
ถูก สวยแล้ว ไปแต่มือก็ได้
ทำไมมืดจังขวัญ
เห็นไหม
มันมืดอ่ะขวัญมาดูดิ
อ๋อโอเคอยู่ไม่มืดไม่มืดโอเคโอเคจ้ะ
เห็นไหม โอเคอยู่ใช่ไหม
สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องมากเลย
ยังไม่เป็นยอดก็โอเคอยู่พี่
ไล่ให้หมดไล่ให้หมด สวยสวยสุดสุดสวยสวยสุดสุด นี่ ล้น โอ้โห ล้น ผักชีล้อมนี่ไม่อยากเก็บเยอะเกิน
ถูกต้อง
ไอ้ผักเสี้ยนก็เต็มถุงแล้วผักไอ้นี้อีก
ถูก เยอะทุกอย่าง
เก็บทุกอย่างสารพัด
เยอะทุกอย่าง
โอ้ยเป็นพวงงามจังเลย
เออ
บอกแล้วว่าตรงนี้มันสวย
สวยมาก เรามีตากล้องพิเศษนะคะวันนี้ ตากล้องกิตติมศักดิ์เลย
เปลี่ยนตากล้องเรื่อยๆนะขวัญวันนี้
ตากล้องเรื่อยๆค่ะ ขาไม่มา โอ้แต่
อาจงมาจงจงหกหก จงจงหกหก
<laughs> จง หมายความว่าจงจงหกหก โอ้เยอะมาก ถุงนี้ก็ล้นจน
จงมันหกแล้วเนาะจงจงหกหกนั่นน่ะ พอกันแหละพี่หวงบ้านคือกันนั่น
ไอ้นี่ด้วยก็ได้
อะไร บ้านคือกัน พวงคือกัน
สุดงามสุดงาม
แต่พวงมันใหญ่ เออหักไม่หมดเลย
ไม่ พวงที่บ้านประมาณครึ่งนี่แหละหวง
เออ เข้าใจเข้าใจ
ไม่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
อืม
กองแกงมากแล้วเหี่ยวอีกต่างหาก
แบบจิ๊บจิ๊บมากที่บ้าน
เหี่ยวอีกต่างหากไงโดนแดดไปเมื่อวัน
อืม
ช่อนี้พวงเนี้ยสวยสุด
ใช่ อันนี้สวยมากอืม
นู่นคนนี้ก็สวยข้างบน
โอเค ขอบคุณมากหมอ
คัด
อ่ะพี่หวงถ่ายให้หน่อยดิ
ก็ยัง ยังเด็ดกันต่อไปถึงอายถึงน้อง
พี่สองนี่เก่งมาก นะอุ้ยอุ้ย ดึงหางมึง
กินโชว์ค่ะกินโชว์
หวาน
รุ่นนี้หวานที่สุด สุดยอดค่ะผักกุ่ม รุ่นนี้กินดิบอร่อยมาก
มีการกินโชว์อีก
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน